ถ้าเราสูงวัยนะไตเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมลง
ฮะ ฮะ
เราต้องมากินตามไตโปรดไปประเมินไตของคุณว่าอยู่ระดับไหน เช็คไตท่านก่อนว่าไตท่านรับไหมแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นการตรวจเลือดที่ง่ายมากเดี๋ยวนี้มีแลบเยอะแยะเลย
อืม อ่าเราควรจะตรวจก่อนเพื่อรู้ว่าที่ฉันประพฤติปฏิบัติมาอยู่ตอนเนี้ยทุกวันเนี้ย มันไม่มันเยอะไปหรือมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาเรียกประเมินอวัยวะสำคัญของร่างกาย
อ่า
อวัยวะสำคัญของร่างกายแล้วก็มีไต
ครับ
ประเมินก่อนว่ามันอยู่ขั้นไหน
อืม
1 2 3 4 5 5นี่คือไตวายเอาไตขั้นปกติกัน
อ่า อ่า ขอสักค่าหนึ่ง
eGFR มากกว่า90 cc ต่อนาที
E G
FR
F R มากกว่า90
cc ต่อนาทีอันนี้มันเป็นค่าเลือดไหลผ่านไต อันนี้ถือว่าไตทำงานดี
อ๋อ มาก
ก็สามารถรับประทานอาหารหมู่โปรตีนเนี่ย5นิ้วเนี่ย
อ่ายังได้อยู่
ได้ ประมาณ500 กรัมแต่ถ้ามัน eGFR เนี่ยต่ำกว่า90แต่ว่ายังเกิน60อันนี้เรียกขั้น2ละ
อ่า
ให้ลดลงขีดหนึ่งก็เหลือ4ขีด ให้เราลดการกินตามแบบนี้
ครับ
eGFR
อ่า
มากกว่า90เป็นไตขั้น1กินโปรตีนได้5ขีด
ครับ ครับ
eGFR ไตขั้น2เนี่ยน้อยกว่า
อ่า
90แล้วก็เกิน
อ่ากินได้
60 กินได้4ขีดขั้นละขีดลดลงขั้น
อ๋อลดลงขั้นละขีดครับ
ดูเป็นตารางแล้วก็จำเนี่ยแล้วเราไปตรวจแลบเราจะดูว่า
ได้ ได้
eGFR เราอยู่ค่าไหน
ได้
แค่เราขั้น4นี่ก็คือไฟแดงขึ้นแล้ว
เหรอฮะ
eGFR ต่ำกว่า30นี่แย่แล้ว
อ่า
ขั้นสุดท้ายนะคือ15ไตวายแล้ว ไอ้นี่คือตัวอันตราย
อ๋อ อ่าโอเค
แล้วก็หลักพวกนี้นะ มันจะโยงไปถึงความปลอดภัยถึง ความเสื่อมของร่างกาย
อืม
ถ้าคุณคุมมันได้คุณก็จะแก่ช้าเพราะนี่มันสารเสื่อม
อืม
สารพิษแล้วเราก็จะสามารถรู้ว่าไตเราอยู่ระดับไหน
ครับ
แล้วเราก็ไปปรับอาหารหมู่โปรตีน
ครับ
พอปรับอาหารหมู่โปรตีนได้เราก็จะลดความเสื่อมเรื่องไตเสื่อมไตวาย ลดความเสี่ยงเรื่องโรคภูมิแพ้แพ้ภูมิ
ครับ
ลดความเสี่ยงเรื่องมะเร็งลง
ครับ